การเพิ่มไลค์ใน Facebook นะคะ เราสามารถเพิ่มได้ทั้งไลค์รูปภาพ แล้วก็ไลค์โพสต์ status ที่เราตั้งค่ะ แต่ว่าทุกอย่างนะคะจะต้องตั้งค่าเป็นแบบสาธารณะ เพราะไม่อย่างนั้นยอดไลค์จะไม่ขึ้นค่ะ และวิธีทำนะคะทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน ใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook ค่ะในการเพิ่มไลค์ และวิธีนี้นะคะถูกต้องตามหลักของ Facebook 100% ด้วย ก็คือทำไปแล้วนะคะ account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มพาเพื่อนๆไปเพิ่มไลค์ใน Facebook กันค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราอย่าไปรอช้า ไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เรามา add เพื่อนกันก่อนค่ะ ที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @followmk นะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นสามารถดูด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ วันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มไลค์ Facebook ค่ะ
และนี่ก็คือราคาไลค์ Facebook นะคะเพื่อนๆ โปรไลค์ Facebook นะคะ ต่างชาติเริ่มต้นที่ 100 ไลค์ค่ะ วันนี้เราก็จะลองซื้อ 100 ไลค์กันก่อนนะคะ พอเราเลือกโปรเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการจ่ายเงิน ให้เพื่อนๆนะคะเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องค่ะ เป็นรูปภาพ QR code เมื่อโอนเงินเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปเนาะ หลังจากนี้นะคะแอดมินก็จะเริ่มงานให้เราทันที ขั้นตอนต่อไปนะคะแอดมินเนี่ยก็จะขอลิงก์โพสต์ Facebook ของเราค่ะ ขั้นตอนนะคะให้เราไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกรูปหรือเลือกโพสต์อะไรก็ได้มา 1 อันค่ะ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์จากนั้นนะคะ กดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า copy link เท่านี้นะคะก็คัดลอกลิงก์เรียบร้อยแล้วค่ะนำลิงก์แบบนี้นะคะ ไปส่งในแชทได้เลยค่ะ ก่อนทำการปั๊มไลค์นะคะแอดมินจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ 9 ไลค์นะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เรา refresh หน้าจอแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการ refresh ตัวเลข และแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่ 100 ไลค์แล้วค่ะ
สรุปแล้วนะคะ รอยอดไม่นานเลยค่ะ ยอดขึ้นไวมากเลยนะคะ หลังยอดขึ้นครบนะคะแอดมินก็จะทำการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ confirm ค่ะว่ายอดขึ้นครบตามที่ซื้อค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ใน Facebook จากในคลิปจะเห็นเลยค่ะว่าจำนวนไลค์นะคะเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตา และในคลิปนะคะยอดไลค์พุ่งกระฉูดเลย และก็รอยอดไม่นานด้วยค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมเลย ในการทำไลค์ให้กับเรา เราจึงได้ยอดเร็วค่ะ หากคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดตามด้านล่างเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เขาเป็นร้านค้านะคะที่รับปั้นการตลาดแบบครบวงจร มีทั้ง IG Facebook YouTube Twitter เทรด Lazada Shopee มีครบเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ